สวัสดีสวัสดีพี่น้องครับมื้อนี้มาเบิ่งควายงาม เอามาผสมสดกันเลยทีเดียวนะครับ สวัสดี นำพี่นำน้อง เอาเอาเข้าซ่องเข้าซ่อง สิขึ้นให้เพิ่นเบิ่งครับ ตัวนี้ควายอายุ สามปีนะครับสามปีสิเข้าสี่ปีในเดือนธันวาคม นี่นะครับ เดือนธันวาคมวันที่สามสิบเอ็ดเพิ่นว่าเต็มสี่ปี เป็นลูกชายของ พ่อเบิ้มพันล้านเพิ่นนะครับ
อืมใหญ่
เอามาทับแม่พันธุ์บ้านๆนะครับ แม่ควาย บ้านเฮา
โอ้ยง่วยยอมเลยครับเอาของซอง
เฮาได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งควายเนาะครับเนาะ มื้อนี้ ในช่องของวัยรุ่นทุนน้อย เป็นเจ้าของควายเพิ่นเสื้อแดงๆกับ นี่ล่ะครับ เสื้อแดงๆครับพี่น้องครับ พ่อสายัณเนาะครับเจ้าของควายเพิ่นอันนี้ก็ ควายอันงามเพิ่นเนาะเจ้าของควายงามเพิ่น ลูกชายเจ้าเบิ้มพันล้าน เอา เอาไปขึ้นให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
ของพ่อใหญ่ของพ่อใหญ่อันคือ ท้องได้สามเดือน
เอาเอาเอาลูกเอา
ทำไม
ให้มันได้แม่พันธุ์
ควายแม่เก่าได้นี่ได้
ให้ได้พันธุ์นำแหน่
แล้วกูละนายว่าซั่น
มื้อนี้ก็เป็นมื้อ
สิเว้ายากว่า
ดีนะครับอากาศ
ข่อยอะสมเบิดสุโตแต่ว่าข่อยบ่
ช่วงบ่ายๆ กำลังดีเลย
นี่แหละ
เฮาก็สิเอาใส่ห่มสมให้เพิ่น อ้าวขึ้นลูกขึ้นเออ
อืมเออเอาล่ะอืม เรียบร้อย
เออ
ไอ้บ่
เอาอีกลงลงลง
ท่านใดคักวันใดแล้วตอนมาลงนี่ขี่เต็ม
เบิ่งควายเพิ่นนะครับ ไปเบิ่งควาย แม่พันธุ์เพิ่นสิเปิดประมูลขาย นำไปเบิ่งเจ้าของเพิ่น <laughs>
เพิ่งจะคล้องคุ้ยเพิ่น นี่เด้อจะคล้องคุ้ยเพิ่น
ไปลง สมแล้วว่าสันลูกเบิ้มพันล้านสนใจทักมาว่าซั่นอุ้ยเปิดเบิด
อืม เพิ่นอีก เพิ่นอีกขายอยู่นี่ เปิดเท่าไหร่ก็ เปิดมา สิขายเท่าไหร่
ควายแม่สาว กูคือรู้โตนหมาแท้ล่ะคันว่าสิขาย
รู้ตัวเห็นยังอีขาย
โตนตัวเนาะผัดเท่าเนาะผัดเท่าบ่ได้อยู่ได้เศร้า
โอ้ยหาบ่ยังไหม
มาอีกแล้
ควายตัวนี้ได้ทับไปนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิขายอยู่ สนใจเพิ่นก็ว่าทักมาเพิ่นว่า มื้อนี้ก็
ไปน้ำห้องว่ามีพง
มีเพียงคลิปสั้นๆให้พี่ให้น้องได้รับชมนำกัน มื้อนี้ก็วัยรุ่นทุนน้อยก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ